เฮ้ยผมก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผม วันนี้ผมจะมา อ่าบอกวิธีแก้ทางทุกปืนนะผม ทุกปืนที่เป็น primary หรือว่าปืนแบบเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรปืนเนี่ยผมปืนที่แบบใหญ่ที่สุดนะ ผมจะมาสอนวิธีแก้ทางทุกปืนนะครับผม อ่ะ ให้เรา อ่ะเริ่มจาก Energy Rifle ก่อนเลยนะครับผม Energy Rifle เนี่ย ผมว่ามันไม่ต้องแก้ก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้แรงแล้วมันก็ไม่ได้โกงนะครับผม แป๊บนึงนะ อ่ะทำไมถึงมันไม่โกง เพราะว่ามันมีกระสุน infinite ก็จริง แต่ว่าถ้าเราวัดด้วย aim ของเราเนี่ย แค่ปืนเริ่มต้นนะครับผม มันก็น่าจะชนะแล้วนะ เรื่อง damage ถ้าเรายิงโดนนะครับผม ถึงมันจะชิ่งกระสุนได้ก็เถอะนะครับ อ่ะถึงว่ามันจะแบบยิงแล้วแบบมันชิ่งนะครับผม แต่มันก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะครับผม คือถ้าวัดด้วย aim เนี่ย ถ้า aim เราแบบดีกว่าเราก็ชนะชิวๆนะผม เพราะว่า damage ของปืนเริ่มต้นมันเยอะกว่าด้วยนะผม ก็จะไม่บอกวิธีแก้ทางแล้วกันนะครับ อ่ะ เรามาที่ Flamethrower นะผม Flamethrower เนี่ยเป็นอาวุธที่โกงมากผม ระยะใกล้นะ ก็วิธีแก้ทางอาวุธที่แก้ทางได้ผมว่าอาจจะเป็นจริงมันก็ไหวทุกปืนเลยนะ ถ้าเราแบบรักษาระยะห่างนะครับผม ก็อาจจะนะเป็น อาร์ พี จี นะผม เพราะว่า อาร์ พี จี damage มันจะแรงกว่า แต่ว่ามันจะไม่ติด burn นะผม เพราะว่า อาร์ พี จี มันยิงสองนัดก็การันตีตายนะผม ก็วิธีแก้ทาง Flamethrower สำหรับผมนะ ต่อไป Grenade Launcher Grenade Launcher เนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นใครเอามาเล่นนะ แต่ว่าวิธีแก้ทางเหรอ อืม ส่วนตัววิธีแก้ทางผม ว่ามันไม่ได้โกงขนาดนั้นอะก็ปืนมันไม่น่าจะมีวิธีแก้ทางผม ปืนมันไม่ได้โกงเนาะ อ่ะเรามาที่ minigun นะครับผม minigun แนะนำเป็น อ่าคาตานะเลยครับผม minigun เนี่ยมันเป็นปืนที่ยิงรัวนะผม อ่ะทุกคนดู มันยิงรัวโคตรๆนะครับผม ยิงรัวแล้วยิงแรงด้วย ถ้าเรา parry ทัน หรือว่าปล่อยให้เขายิงสักนิดนึงให้เขากดค้างก่อนแล้วก็ parry มา เขาก็ตายตายเองนะผม อ่ะประมาณนี้วิธีแก้ทาง ต่อไป paintball paintball เนี่ย วิธีแก้ทางจริงๆเลยมันไม่มีนะ คือมันแก้ทางไม่ได้นะแต่ว่ามันก็ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าปืนเริ่มต้นอะ Assault Rifle มันก็ดีอยู่แล้วนะผม เพราะว่ากระสุนอันนี้มันไปช้ากว่าด้วย แต่ว่าอันนี้มันจะบังทัศนวิสัยนะผม เฮ้ยผมต่อมาที่ Assault Rifle Assault Rifle แนะนำเป็นคาตานะเหมือนกันนะครับผม อ่ะทำไมผมถึงแนะนำเป็นคาตานะอีกแล้ว เพราะว่า Assault Rifle มันเป็นปืนที่ต้องยิงรัวนะผมเหมือน minigun แต่มันไม่ได้รัวเท่านะ เวลาเราปล่อยให้เขายิงนะผม แล้วก็ กดทีออกมาแล้วก็คลิกขวา เพื่อ parry นะผม ก็สามารถใช้ได้เหมือนกับเพนบอลนะครับผม สำหรับวิธีแก้ทาง ต่อมาธนู ธนูเนี่ยผมบอกเลย มันเป็นเอาที่ผมอาจทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่โกงแต่ผมว่ามันโกงมากเลยนะ ว่าเนื่องจากว่ากระสุนมันก็ไม่ได้ไปเร็วนะผมแต่ว่ามันเข้าหัวนัดละร้อยยี่สิบนะ อ่าเนี่ย ถ้าแบบชาร์จไม่เต็มก็เจ็ดสิบห้า อันนี้ก็ยิงปกติก็ห้าสิบนะผม ก็มันแล้วแต่กะความความช้าของเรานะว่าเราชาร์จเสร็จ เนี่ยผมมันยิงง่ายมากเลยนะ อ้าว วิธีแก้ทางก็ อาจจะเป็นการเล่นระยะใกล้ๆนะครับผม หรืออาจจะเป็น movement อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าเป็น movement นะผมอาจอาจจะเล่นแบบ set movement ประมาณนี้ เพื่อหลบ ไอ้ธนูนะผม เพราะว่าธนูมันกระสุนมันไปช้ากว่าทุกปืนนะผม แล้วก็ใช้ movement ของเรานะผม จะเป่าหรืออะไรก็ได้ มันที่เป็น movement นะผม อ่า ประมาณนี้ ต่อไป Burst Rifle Burst Rifle นี่ครับผม อันนี้แนะนำเป็นคาตานะอีกแล้วนะผม คาตานะ เดี๋ยวผมขอคาตานะมาก่อน อ่ะ คาตานะ ทำไมถึงใช้คาตานะ เพราะว่ามันยิงออกทีละสามนัดนะผม เท่ากับว่า กดครั้งหนึ่งเนี่ยมันยิงออกสามนัด แปลว่าถ้าเรากดหนึ่งครั้งปุ๊บแล้วเรา parry เนี่ยศัตรูโดนแน่ๆครับผม โดนยิงกลับแน่ๆสามนัดนะ ถ้าเรากดถูกจังหวะนะผม แต่ถ้าเป็น Assault Rifle เขาอาจจะกดยิง เอ้ยกดหยุดยิงได้นะผม อันนี้คือปัญหานะ ต่อไป Crossbow Crossbow มันคือ sniper นะผม แต่ว่าเป็น sniper ที่แบบ กระสุนไปช้ากว่านะผม แล้วก็ไม่แรงเท่าเนาะ วิธีแก้ทางก็เป็นการเล่นแบบว่า ถ้าจริงนะผมว่าวิธีแก้ทางอาจจะเป็นอาจเป็นคาตานะเหมือนกันนะผม คาตานะนี่แก้ทางได้หลายอย่างเลยนะ เนี่ยผม หรืออาจจะใช้เป็น อ่า Riot Shield ก็ได้นะผม นี่นี่นี่เกาะอันนี้ เป็นวิธีแบบแก้ทางที่ดีได้นะผม การใช้ Riot Shield นี้นะ เพราะว่ามันไม่สามารถยิงเราได้นะผม ยกเว้นจะยิงเราจากข้างหลังนะ เนี่ยผม แล้วก็ลองไปใช้ดูผมแบบว่ายิงนัดหนึ่งแล้ว ยิงนัดหนึ่งแล้วถือโล่อะไรเงี้ยผม โอเค ก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็มี Gunblade อ่ะ อันเนี้ย แก้ทางโคตรยากนะผม ถ้าคนเล่นเป็นนะ มันแทบจะแก้ทางไม่ได้เลยนะผม มันแทบจะ god เลยนะ คือ Gunblade เนี่ย คือห้ามให้เขาแบบเข้าหาศัตรู เอ้ย เข้าหาเราเลยนะ เพราะว่าถ้าเขาเข้าหาเราเนี่ย เราโดนแบบ อ่ะ สมมติว่าคนเล่นเป็นนะผม เขาจะยิงกระสุนให้หมดก่อนนะ พอกระสุนหมดอ่ะมันจะเปลี่ยนโหมดเนี่ยแล้วแบบมันฟันไวมากแล้วก็มันสามารถคลิกขวา dash ได้นะผม อันเนี้ย แก้ทางค่อนข้างยากนะผมอาจจะเล่น อาร์ พี จี ระยะใกล้หรือว่า อาจจะเป็น shotgun นะครับผม อืมประมาณนี้เลย ตัววิธีแก้แก้ทาง อาร์ พี จี นะผมวิธีแก้ทาง อาร์ พี จี เลย ง่ายๆนะผมคือการ movement อย่างเดียวนะครับผม movement แบบ ก็ movement คือ วิ่งหลบไปเรื่อยๆนะผม มันแล้วแต่คนด้วยว่าคนที่เราเจอจะเก่งหรือเปล่าแต่ผมไม่แนะนำให้แบบว่าถ้าเจอบางแบบผมให้แนะนำกระโดดไปมาแบบอยู่ข้างบนนะสมมติว่าเจอ อ่า map playground นะผมก็แนะนำให้กระโดดอยู่แต่ข้างบนนะผมห้ามลงข้างล่างนะเพราะว่าลงข้างล่างแล้ว อาร์ พี จี มันจะ ยิงง่ายนะผมก็แนะนำให้ใช้เซตที่วิ่งไว หรือว่าเป็น skill ที่แบบว่า มีการเคลื่อนที่เยอะๆนะครับผมสำหรับเวลาเจอ อาร์ พี จี ส่วน shotgun อันนี้แก้ทางไม่ยากเลยนะผม แก้ทาง ง่ายมากถ้าเจอแบบคนเล่นไม่เป็นนะผม วิธีแก้ทาง shotgun นะผมแค่ รักษาระยะห่างนะผมให้อย่าให้เขามาใกล้เรานะเพราะว่าอย่างที่รู้ครับ shotgun มันยิงไกล ยิงไกลแล้วมันเจ็บน้อยลงนะผมอ่าถ้าผมยิงใกล้แบบเนี่ยร้อยกว่า ก็คือมันต้องเล่นให้เป็นนะครับผม อ่าประมาณนี้เลย ส่วน อย่างสุดท้ายแล้วจะเป็น sniper นะผม sniper วิธีแก้ทางง่ายมากของปืนนี้ ถ้าเจอคนเล่นแบบ อาจจะ ไม่ไม่ต้องเล่นเก่งก็ได้อะแบบว่าเจอคนเล่นพอพอรู้จังหวะผมให้เราทำการหยิบคาตานะมาอีกแล้วนะครับผม คาตานะอ่า สิ่งนี้นะผม บอกเลยแค่ทาง ก็คือหยิบ sniper นะครับแล้วก็ เวลาเราโดนหัวเนี่ยมันจะร้อยห้าสิบใช่ไหมครับมันจะ one shot ใช่ไหมถ้าเขายิงเราโดนหัวแล้วเรา parry ทันอ่ะถ้าเรากดอย่างนี้ทันอ่ะ เขาจะตายเองทันทีเลยนะครับผมก็คือมันสะท้อน damage กลับนั่นแหละ อ่ะส่วนอย่างสุดท้ายที่ผมจะมาแก้ทางถึงมันจะไม่ใช่ปืนหลักนะผม มันก็คือ Riot Shield ผมที่บอกว่ามันกันได้เกือบทุกอย่างนะผม อ่ะวิธีแก้ Riot Shield คือการใช้ปืนนี่ผม มันชื่อชื่อปืนว่าสเปรย์นะผมเป็นปืนที่ถูกมาก แต่ว่า damage จะเบามากเช่นกันนะครับผมมันจะยิงทีละสามนัดนะ ปืนนี้เนี่ยสามารถยิงทะลุ Riot Shield ได้นะครับผมสำหรับคนที่มี Riot Shield นี่ผม ถ้ายิงหัวหมดเลยก็นัดละก็รอบละห้าสิบนะผมกดคลิกหนึ่งทีก็ห้าสิบนะผมประมาณนี้เลย นี่ผมก็ ยิงปืนนี้มันก็ ผมว่ามันเบาไปหน่อยอะแต่จริงมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะผมเพราะว่า ปืนมันถ้าปืนแรงกว่านี้ผมว่าปืนมันโกงเลยแหละ ส่วนปืนนี้ยิงระยะไกลก็น่าจะเบามากๆนะผม เฮ้ย ไม่ธรรมดาแต่ว่าเบาก็เบากว่ายิงใกล้ๆนะผม อ่ะวิธีแก้ทางของก็ มีประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยชอบมากกด sub ด้วยผมคลิปนี้ผมไปแล้วผมบ๊ายบาย